สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะพายุไต้ฝุ่นฟงวองผนึกกำลังลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้เมื่อวานนี้ตำบลซูอ้าวเมืองอีหลานเผชิญฝนตกหนัก ลำน้ำซูอ้าวล้นตลิ่งเข้าท่วมตัวเมืองกระทบบ้านเรือนนับพันหลัง โดยกองทัพได้ส่งรถสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าช่วยเหลือแล้ว
ฝนยังคงตกไม่หยุดน้ำท่วมสูงจนมองไม่เห็นถนนหม้อแปลงไฟฟ้าริมถนนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจากน้ำท่วมขังทำให้มีเสียงระเบิดดังขึ้นและถนนก็ตกอยู่ในความมืดมิดทันที รัศมีรอบนอกจากพายุไต้ฝุ่นฟงวองประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เมืองอีหลันเกิดฝนตกหนักจนน่าตกใจตำบลซูเอ้ามีปริมาณน้ำฝนมากกว่า 120 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงหลายพื้นที่มีระดับน้ำสูงถึงเอวแม้แต่รถพยาบาลก็ยังติดอยู่บนท้องถนน
快点过腰了，赶快出来！
ประชาชนที่ติดอยู่ในน้ำท่วมไม่สามารถขยับตัวได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำเรือยางเข้าไปช่วยเหลือทีละคนรวมถึงช่วยอพยพผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการเคลื่อนไหวด้วยโดยคืนวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการอพยพผู้คนทั้งหมด 139 คน
偌久毋捌拄过遮尔大的雨。
ถนนรอบซูเอ้าถูกกระแสน้ำพัดขาดจึงยากต่อการเข้าไปช่วยเหลือ
开船呢，南洋隧道，看你去开船。
เทศบาลตำบลซูเอ้าแทบจะกลายเป็นเกาะเพราะมีน้ำท่วมโดยรอบบริเวณหนักที่สุดมีน้ำท่วมสูงถึงชั้นหนึ่งของบ้านถนนไม่สามารถใช้สัญจรได้ประชาชนต้องอพยพขึ้นไปอยู่บนชั้น2กองทัพได้ส่งรถสะเทินน้ำสะเทินบก AAV7 ออกช่วยเหลือเป็นการฉุกเฉินช่วงเช้าปริมาณน้ำค่อยๆลดลงประชาชนเร่งทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้จมน้ำเสียหาย
一层楼已经满了。
รถหลายคันในตำบลซูเอ้าจอดเสียกลางถนนเนื่องจากถูกน้ำท่วมรถบางคันได้รับความเสียหายหนักเพราะชนเข้ากับรถสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือชั้นใต้ดินของโรงแรมเล็กชอร์โฮเทลซูเอ้าถูกน้ำท่วมทำให้รถของนักท่องเที่ยวเสียหายนักท่องเที่ยวจึงเรียกร้องค่าชดเชยจากโรงแรมบริเวณนั้นฟังเอ้าเกิดดินโคลนสไลด์ใกล้กับวัดชีปี้กงบ้านเรือนเต็มไปด้วยดินหินและโคลนทรายประชาชนจึงเร่งทำความสะอาดด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ลุ่มต่ำข้ามแม่น้ำซูเอ้าซึ่งไหลเชี่ยวรุนแรงเป็นภาพที่อันตรายมาก
เมื่อคืนนี้ถนนหลายสายในเมืองอีหลานเกิดน้ำท่วมรุนแรงทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานไม่ได้แม้ว่าในช่วงเช้าวันนี้ฝนจะเบาบางลงแต่ถนนหลายสายและอุโมงค์ทางลอดยังมีน้ำขังกระทบการเดินทาง ที่ตำบลหลัวตงเมืองอีหลานบริเวณถนนติดทางยกระดับหมายเลข 5 มีน้ำท่วมขังรุนแรงโดยน้ำท่วมสูงจนมองไม่เห็นถนน
在罗东的富农路三段积水还没退去，水淹到成人的膝盖高，甚至这里更是部分住户唯一的连外道路，交通因此受阻。
เมื่อเดินเข้าไปในซอยบนถนนฟู่หนงจะเห็นว่ามีน้ำท่วมรุนแรงทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานไม่ได้แต่ฝนครั้งนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของเมืองอีหลานทั้งในตำบลหลัวตงอู่เจียและตงซานโดยในวันนี้ระดับน้ำในบางพื้นที่ลดลงแล้วชาวบ้านจึงเร่งทำความสะอาดบ้านเรือน อิทธิพลจากรัศมีรอบนอกของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำหมาไทอันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะโดยน้ำได้เริ่มไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านหมิงลี่ตำบลบ้านหลงเมืองฮวาเลียนตั้งแต่คืนวันที่ 10 พฤศจิกายนแม้จะผ่านมาแล้ว 2 วันแต่ระดับน้ำยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงขณะที่ฝนในพื้นที่ภูเขาก็ยังคงตกหนักน้ำไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่างอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่เต็มไปด้วยโคลนตม
น้ำโคลนที่ไหลมาพัดตู้คอนเทนเนอร์ไปทั้งหลังนี่คือภาพอันน่าหวาดเสียวที่ประชาชนในหมู่บ้านหมิงลี่บันทึกไว้เมื่อคืนเวลาประมาณ 2 ทุ่มไต้ฝุ่นฟงวงทำให้เกิดฝนตกหนักและทำให้แม่น้ำหมาไทอันเมืองฮวาเหลียนล้นตลิ่งอีกครั้งกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้พัดเอาดินตะกอนหินทรายและโคลนจำนวนมหาศาลไหลลงสู่คลองระบายน้ำของหมู่บ้านหมิงลี่ตำบลว่านหลง ประชาชนบ่นว่ามันจะเกินไปแล้วเพราะตะกอนดินโคลนที่ถูกน้ำพัดมาวันที่ 10 พฤศจิกายนตอน 4 ทุ่มไปจนถึงช่วงเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายนได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมาก ดินตะกอนที่มากับน้ำยังคงทะลักเข้ามาต่อเนื่องที่อยู่อาศัยของประชาชนได้รับความเสียหายวันที่ 11 พฤศจิกายนมีคนงานมาทำความสะอาดแต่พอตกเย็นก็มีดินโคลนทะลักเข้ามาอีก
前天、昨天到现在，我一直在看着自己的住家家园，已经毁灭成这样。
เจ้าของบ้านทำให้เพียงมองดูบ้านของตนเองถูกน้ำโคลนท่วมเสียหายรู้สึกสิ้นหวังเพราะทำอะไรไม่ได้ทั้งนี้จากภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นว่าพื้นที่ราบต่ำของหมู่บ้านมิงลี่ถูกกระแสน้ำโคลนปกคลุมไปทั่วบ้านเรือนของประชาชนตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางน้ำโคลน
花莲的雨势一波接着一波，而袭击万荣乡明利村的泥流甚至比昨天还大。现在花45道路已经往前再继续封闭。
แม้แต่โรงเรียนมัธยมว่านหลงก็ถูกน้ำโคลนทะลักเข้าท่วมซึ่งมาจากท่อระบายน้ำริมกำแพงข้างสนามกีฬากรมทรัพยากรน้ำระบุว่ามาตรการป้องกันน้ำท่วมยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่จะต้องพิจารณาสถานการณ์ของปริมาณน้ำก่อนจึงจะสามารถดำเนินการก่อสร้างต่อได้
เช้าตรู่วันนี้รัศมีรอบไต้ฝุ่นฟงวองได้กระทบฝั่งแล้วนะคะส่งผลให้คลื่นลมบริเวณแหลมเหิงชนทวีความรุนแรงมากขึ้นขณะนี้ไต้ฝุ่นยังคงเคลื่อนประชิดภาคตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันอย่างต่อเนื่องแต่อ่อนกำลังลงแล้วคาดช่วงขึ้นฝั่งในตอนเย็นจะลดระดับเป็นพายุดีเปรสชันอย่างไรก็ดียังต้องเฝ้าระวังลมกระโชกแรงระดับ 10วันนี้สนามบินซงซานยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศทั้งหมดอาคารผู้โดยสารโล่งผิดหูผิดตามีเพียงผู้โดยสารที่มาขอเปลี่ยนตั๋วไม่กี่คนเท่านั้นขณะเดียวกันรถไฟสายตะวันออกแบบระบุที่นั่งก็หยุดให้บริการจนถึงเย็นนี้ส่วนรถไฟความเร็วสูงปรับมาให้บริการแบบไม่ระบุที่นั่งตลอดวันกระแสลมรอบนอกของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้แหลมเหิงชนเมืองผิงตงมีลมกระโชกแรงระดับ 7-10 สะพานแขวนที่ท่าเรือสั่นไหวรุนแรงแหลมเหิงชนออกประกาศเตือนให้ระวังคลื่นยักษ์สูง 6 เมตรขณะที่อุทยานแห่งชาติเขินติงก็มีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรกรมอุตุยังคงออกประกาศเตือนภัยไต้ฝุ่นต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาไต้ฝุ่นมีการแยกชั้นบรรยากาศวงลมพายุหดตัวลงต่อเนื่องคาดว่าขณะขึ้นฝั่งอาจอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน สำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวันเผยว่าพนักงานในไต้หวันมีเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 47,751 เหรียญไต้หวัน เพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากกลุ่มผู้มีรายได้สูงดึงค่าเฉลี่ยให้สูงขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วแรงงานส่วนใหญ่ได้เงินเดือนไม่ถึงตัวเลขดังกล่าว
我们比去年从2万加到25,000块。
คุณเว่ยเจ๋อเจียประธานบริษัท TSMC เผยว่าตอนนี้ในงานกีฬาประจำปีได้มีการประกาศว่าจะขึ้นโบนัสพิเศษแล้วทำให้คนจำนวนมากรู้สึกอิจฉาด้วยอานิสงส์จากโอกาสทางธุรกิจของ AI ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งทำให้อุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีคำสั่งซื้อมาอย่างมากมายจนทำงานแทบไม่ทันส่งผลให้ภาพรวมเงินเดือนเฉลี่ยของพนักงานในประเทศช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 47,751 เหรียญไต้หวันอย่างไรก็ตามพนักงานที่มีรายได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมีอัตราสูงถึง 69.77% ซึ่งเป็นสัดส่วนสูงสุดเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วหมายความว่าเกือบ 70% ของพนักงานมองเห็นตัวเลขแต่กลับไม่ได้รับเงินเท่าตัวเลขดังกล่าว
工作是4K 以上啊，家里也找不到人，嘿，对对对，因为大家不想做。
เมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นว่าเงินเดือนเฉลี่ยมักถูกกลุ่มผู้มีรายได้สูงดึงตัวเลขให้สูงมากขึ้นดังนั้นสำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวันจึงได้ประกาศตัวเลขมัธยฐานเงินเดือนซึ่งสะท้อนรายได้จริงของพนักงานส่วนใหญ่ได้ดีกว่าโดยในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้อยู่ที่ 38,264 เหรียญไต้หวันเพิ่มขึ้น 2.87% เมื่อเทียบกับปีก่อน
它其实可能会要促使我们的整个产业结构去做更进一步的调整转型。
นักวิชาการกล่าวว่าอนาคตของไต้หวันขึ้นอยู่กับการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมซึ่งจะทำให้บริษัทต่างๆมีขีดความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นและท้ายที่สุดจะช่วยเพิ่มเงินเดือนให้กับพนักงานได้
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ